การจะเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราได้เนี่ย โดยเห็นในทันทีเห็นเป็นปัจจตังมันจะต้องเป็นคนที่อยู่ในภาวะที่ปล่อยวางทิ้งขันธ์ห้าแล้วก็คือวิมุตติญาณทัศนะก็คือเป็นผู้ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นตาลยอดด้วนและเป็นคนที่หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในอสังขตะและถึงจะเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราได้แบบเด็ดขาดแบบว่าละสังโยชน์ได้10ข้อแล้วแต่การป้อนสัญญาในที่นี้เนี่ยเราอาจจะป้อนในลักษณะที่ว่า ด้วยการคิดก่อนคิดว่า เวลาเราทำอะไรไม่ดีหรือเราเจออะไรที่มันแย่ๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่เราเจออยู่หรืออะไรอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรานะ เรากำลังโดนมันหลอกนะหรือบางทีจิตมันคิดให้เราพาไปทำกุศล เราก็เห็นว่ามันกำลังคิดนะแล้วเราก็ใส่ความคิดซ้อนเข้าไปอีกว่า มันไม่ใช่เราเราให้มันสั่งไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆข้อดีมันก็คือมันจะทำให้เราฝืนจิตเราเองไม่ให้จิตเราอ่ะมันทำตามกิเลสของเราพอเราฝืนจิตเราไปเรื่อยๆไม่ให้มันพาเราไปทำชั่ว ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจิตเรามันก็จะเป็นกุศลก็คือทำดีไปเรื่อยๆจริงๆมรรควิธีของตถาคตมีหลายวิธีมากนะคะแต่สุดท้ายแม่อาร์ตว่ามาชนที่เดียวกันคือชนที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อกุศลไม่มีแม้เพียงปลายขนทรายได้เนี่ยตัวนี้แหละคือเป็นตัวที่เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วการป้อนแบบนี้มันก็จะทำให้จิตมันชั่วมันมาสั่งเราให้เราทำอกุศลไม่ได้อะค่ะนะคะเราจะมีความเกรงกลัวละอายต่อบาปไปเรื่อยๆมันก็จะเดินมรรคต่อไปได้อีกนะคะถึงแม้ตอนแรกจะเพียงแค่ป้อนสัญญาก็ตามค่ะ